สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินครับ มาครับบักเป้ครับบักเป้ครับ กับเสียต้นครับกับปลาสอครับปลาประสิทธิ์ เอามื้อนี้เขาจะไปใส่ครับ ติดตามมึงนะครับเด้อ โอ้สื่อเกียงก็พอไปเป็นซอเลยนะ เออมาตกตัด
การไปเสีย
ตัดบ่เป็นเนาะ ไปครับไป หน้าครับกำลังเขากำลังถอนครับผม อีกจักไม่ที่ได้เกี่ยวแล้วครับ ถ้าคุณกะทะเลหมอกครับคุณนะ ไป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  โอ้จะมันน่าอยู่ลึกเนาะ นะครับอันนี้เออมากุดเป่งครับกุดเป่ง อ่าทักทายไปครับนะครับต้นพยัคฆ์ น่านหอดครับว่ะ วันนี้ครับมากับพศครับพศ นำทีมครับ ระดับมือ professional แล้วครับเนี่ย เจ้าหน้าที่ครับวะ เอาไปครับพี่น้องครับไป นำมาครับนำมา บรรยากาศครับ ช่วงประมาณบ่ายสามโมงครับ พิกัดกิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ นะครับดูครับทีมงานเราครับ พลาดหรือเปล่า ถึงมั้ง ครับมาเตียงนาพ่อหญิงสวาครับ เดี๋ยวพลาดดำเนินรายการได้ไหม
เข้า เราใหม่ขึ้นหลายเอา
เอาสวัสดีครับแฟนครับนะครับสวัสดีแฟนครับนะครับ ท่าน ท่านประสิทธิ์ท่านประสิทธิ์มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เข้ามายังครับมื้อนี้
มาหาปลาครับ
สิได้บ่น้อมื้อนี้
จะได้กินอยู่ดอก
<laughs> โอเคครับโอเคเดี๋ยว จังไดเดี๋ยวพูดนะครับเอาถังมาถ่ายด้วยครับ <laughs> ถังถ่ายใส่ปลาครับ <laughs> มาครับคุณพ่อประสิทธิ์นะครับผม จากมื้อนี้สิมูสิจ้าครับเดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับผม
ครับผม
ครับกำลังเห็นยังครับตอนนี้ครับ คุณพ่อประสิทธิ์ครับ สาน้ำปะครับผม <laughs> เฮียฝนตกใส่หรือมั้งครับเนี่ย
ฝากติดตามมันช่อง YouTube ไปด้วยครับ เด็กเสครับเด็กเส
ดึกเสียดึกเสีย นี่การโฆษณา อะไรแฟนครับแฟนครับครับอาจารย์ลงครับอาจารย์ลง
กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ต้องกดครับไม่ต้องกดเดี๋ยวมันจะดังครับ อ่าอ่าเล็งมือครับเล็งมือ ไปไปล่ำหนีกันนะปะ
ไปรับนี่ยังไหนคันละสามยังไง มันงั้นมันก็ถือว่า เดี๋ยวมันนึกว่าหล่นปัญหาแล้วลูกคง
อ่าครับเดี๋ยวดำเนินรายการต่อครับผม มาครับมาครับบรรยากาศครับผมหวยหวยก็คือต้น
กุดเป้งครับกุดเป้ง
กุดเปียงครับกุดเปียง ผ่านต้นกับผ่านลงครับ
โอ้ยเมื่อยครับเมื่อย
<laughs>
ไปมาครึ่งโลแล้วนี่
โอ้
โอ้
ยวันหอด
ยมาถึงตัวทหารแล้วแก่แล้วเด้อครับผมว่า
เออเกียร์แบบแมนยัง เอาครับมาบรรยบรรยากาศครับบรรยากาศครับผม
เป็นลงครับเป็นลงเป็นลง
หอดหานเอาเอาไปห่อตัวนี้
เป็นลงเป็นลง
บรรยากาศยามแรงบ้านเฮาครับผม
นี่นะครับ
บ้านสลัมซีครับ
ไม่เห็น
พายเฮียมาครับเอาครับสำเนียงนะครับเดี๋ยวพายเฮียกันเด้อครับผม อีพ่อ
คือบอกคนไหนเนาะ
เข้าแล้ว
มาจากทางไหนเนาะครับลำนั่นน่ะ
คนละมาตั้งแต่ไหนล่ะลาไป
<laughs>
มันน้ำแดงตัว
มันต้นแดงครับมันต้นแดง
นี่ครับทีมงานเป็นบ้านแดงครับ
ผมครับทีมงาน ทีมงานมันต้นแดงคุมวัดครับทุกผมอ่ะ
เป็นได้ถ้าหุ่นคือจำเอาจำเอาอยู่ครับ
นี่นะครับ
โอ้ยมันครับมันครับ
ทีมงานสายย่อครับ
สายยอสายยอ เอาครับมาครับมาเบิ้งครับอีพอซิดครับ
อัน รับมันนั่นยัง
ร่างสาวแฮครับสาวแฮ เบื้องต้นนี่ก็มาให้ทวงน้ำหนักเรือคือครับ
เป็นผมเป็น ภาระซื้อครับ
<laughs> วันนี้มากับพ่อหน้าเบ้นะครับ กับพ่อหน้าบ้านนะครับ
เอาละครับตอนนี้เข้าตัวหอด
กับโปรเจกต์สิทธิ์นะครับ
หมองเข้า ลงหาปลาครับ
วันนี้จะมูหรือจ่าครับลองดูนะครับ
นี่กันนี่
เอ้เบ้
ลงอยู่ไอ้พอ
ไปตำแท้
เมือง
ฮะ
ที่ไว้ไผ่ไว้แข้งว่า
ไปตำนี่วะ
โอ้ยมันเป็นปลาบึกบ่เฮาสิ
ลูกเจ้ากูด่างเจ้าเจ้ากูบ่ตึก
เราบอกแหมานำ
หมูเมา
เจ้ากูบ่มัดพ่อ
เจ้าแหมาอยู่บ่ไอ้ลง
มันสั่นมาเป้าวะเนี่ย
เอาครับมาเบิ่งครับอีพอซิดมุดไปแล้วครับจับเวลาหนึ่ง
ไปโพสเนาะบัดนี้
สอง อ่าแผลต่ำตึกๆเลยครับสงสัยปลาใหญ่ ปลาใหญ่เลื่อนคอนใหม่เลย
หัวเลื่อยจำกันนะครับ
<coughs> ใหญ่เลื่อนใหญ่เลื่อน โอ้เราคือมุดน้ำโดนครับปะ
ไปมุดบอกหอยโตไป ซุ่มหนึ่งพายเรือมาจอยยังสิล่ะ
ตัวมึงถ่ายคลิปสวนกูเสียปะ
ใจสิขาดเฝ้าโผล่ขึ้นมาไหมหัวส้นหัวเรือไหม
มาดูซื้อ
เห็นไหมพ่อ
ฮะ
ปลาใหญ่ปะ
โอ้ยไม่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่
นี่แหละห้าของนี่เลย ไปเยอะวะโอ้ยไป
เอาลงไหมนะครับอีพอทิตครับ
เอาตัวยิงก็โต้วันนี้
อ่าครับครับสำนีนะครับเดี๋ยวมาถ่ายไหมนะครับ
รอติดตาม รอ
เราติดตามนะครับเราติดตาม
ว่าสิได้หลายขึ้นไหน
โอ้ครับตีนยันเลือดแล้วครับผมเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ตัวหอด
พูดแล้ว โมมีอย่างทวง
ไปครับไป
ถือฟ้องมาแล้วนะ มันป่าบอลนะครับ อีพอทิตครับอีพอทิตมันป่าบอล
ได้บ่
ไปครับบางหันก็ฮือห่างไม่แล้วเด้อครับมันบางหันนะ นี่เฮาไปต่อครับไปต่อ เฮียก็ต้องพายขีบก็ต้องทายเว้าก็ต้องเว้าโอ้ยเมื่อยเนาะ
พี่ความ
บักยวงกลางกันดิ
ฮะ
หมอยวงกลางกันดิ
เอาอยู่กลางเอาเอาเอาอยู่บ่
เอาเอาเอาใส่ใหญ่
เฮ้ยยังหันบ่เลย
เอาด้วยของต้นเด้อ โอ้คือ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  ผ่านต้นไหม
ผมครับเด้อครับ ลูกเป็นซี่ครับผม
ทำสี่ใบดามบ่เป็น
เดี๋ยวไอ้ไอ้คนไอ้
ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
เปลี่ยน
ใบดามบ่เป็นเป็นน้ำซี่ครับเนาะ
เปลี่ยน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 ซูซูกิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปลงกัน
โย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 จอดจอด
นี่จะลำมาบ่เป็นเส้นนี่ปลา
ก็จะมีนะพี่
ปลาเตือนนี่บ่ได้กินแรงนี่เฮา
อย่ามันเสียซื้อเลยเฮาเลย
มาที่หลังมาที่หลัง
เลี้ยน้ำกลนเลี้ยน้ำกลน
เดี๋ยวต้องพ้น เดี๋ยวปลามันจะตื่น
ผมเด้อครับผม
เฮาเป็นไรป่าให้เราตัวเนาะ
ไล่ปลาออก
ไล่ป่าออกจากเงี้ย
ไล่ปลาออกจากเมืองที่ตึก
โอ้ย จะสิบอกยังไงมันคำบอกเหรอ ไอ้ลุงบอกนะแฟนครับคนนี้ไอ้ลุง
โอ้กับบ่รู้สิเว้าหยังครับ
คนติดตามเป็นล้านด้วยข่อย
ว่า
คนเกลียดเป็นสิบล้าน
ไปไปเนี่ย
เนาะนึกว่าเดี๋ยวบวก
ว่าเอาบ่ได้หรอกนี่
เจ้าคือยืนอยู่ว่ะข่อยยืนบ่ได้เรื่องซั่นนะ
มาครับมาครับ
จังได๋ก็เดียงแท้ยืนอยู่จังซั่นนะ
ชำนาญการพิเศษ
เอาครับเอาครับเดี๋ยวอีพีต่อไปครับ
ไปเกิดไกลแล้วเดี๋ยวมือจะอยู่ผมทน
เอาครับบางหันกะ บางหันกะตึกแหวเด้อครับงวดนึงครับ มาครับปลาบึกแง่ครับงวดนี้ครับ
โอ้ยของที่โดนละ
<laughs>
โอ้ยตาย
ของคือเก่าวัดดิ
ขึ้นก็เจ้าได้ งูเหลือมมั้ง ห้าสิบโลขึ้นกัน
ตัวเดียว ที่ใส่
อยู่
ไม่มีหยังสิบอกหรอปะ
มันไปกินครับ
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนเอาปลาบึกเลยครับผม <laughs> เอาบาททักทายไหมครับแน่นอนละ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอีพอซิดครับ
ก็ติดตาม ตอนจิก้อยครับ
ปลาตลาด
<laughs> ถ่ายครับตอนสิก้อยครับผ่านบีว่า จะมาป่าไปซื้ออยู่ตลาดน้องแปนครับ <laughs> จะลงครับ หนึ่งสองสามเอาลงเอา จะขวมนะเจ้า
โอ้ย แล้วเอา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 น้ำตื้นๆนึง
เออ เอาไปไปงมงมงม ให้ข่อยลงมันมูอยู่บ่
โอ้ยเหี่ยวคือไปจมน้ำมา
<laughs> เป็นไงพี่ เอาครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
สองนี่คือนี่
เอาครับหาปลาบริกะมาสอนวิธีการตึกแค่ครับ
บัว สองมันนี่สิจับได้ให้
บ่าวต้น
เออ
เอาไป
อีกลำหนึ่งไปทางหุ่นจักไปจังไง
เอาเอาสองมา
เอา
ดอกครับ
เออก็เดี๋ยวนี่
แต่ว่าลำผมเน้นเน้นห้าครับเน้นห้า
ขึ้นกันนะ
เป็นแต่วานมาเนาะมือนี่
โอ้ย ว่าขึ้นสั่นละ
คือว่าครับ บ่าวต้นครับ
บัว
<laughs> โอ้ย
อะไรวะ
สิจับไป ยังไปทั้งหมด
ฮะ
ให้ลงยังไงบ้างไง
ผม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 ไม่ทันกูเถอะเนี่ย
ใส่มาลองกันนะป่ะ เลิกบ่เนี่ย
ว่าไอ้บ่
บัว
เอาครับ รออีพีต่อไปครับผม
ขึ้นตอก
เอาเบิ้งครับอาจารย์ครับลูกศิษย์นะครับ
นี่เบิ้ง
<laughs> วันนี้มาดูวิธีการตึกแคนะครับ
นี่สี่กาว่าให้มันพอดีกับเฮา มึงเสียนะ
เดี๋ยวเอาไว้ด้วยนี่
<laughs> เอาไม่เสือมา
เออมึงภาพยังไงก็ได้มึงสิ ภาพยังสี่ก็ได้แล้วแต่มึงแล้วแต่ถนัด จะขวาง จังสี่ก็ได้
อ่า
แต่ว่าส่วนมากเขาสิจังสี่ จังสี่ละเกี่ยวซื่อๆ นี่ จังสี่นะ
อืม
จับจังสี่
อืม
ขึ้นสองนี่จังสี่
โอ้คือเขาเสีย
เออ แล้วก็จังสี่ ไล่
อะไรมาให้มันได้คืนนึงกันเนาะ
ไล่ให้มันเคืองกัน นี่ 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 ปึ๊บ
อืม
ไปจับจังสี่
เราใส่
จับเป็นไดก็เฮ้ยไอ้ลง
นี่จับให้มันแยกออกจากกันซื่ออันคนละก้อนน้องหัน
อืม เราเกี่ยวที่นั่นสิ
บัวแยกกันคือเก่า
โอ้
แค่จับให้มันมันให้เขามีจังหวะเวียงนะ
เอาเบียงมันเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยผมไม่ได้กันโลกหลังเลย
เนี่ย
มันจะได้ปลา ติดงานมาอีกซะล่ะ
ซื่อ
นะครับชีวิต
ไปเข้าไปไหนวะ
นี่มาแรงครับ อีสานบ้านเฮาบุญครับปัญญาทางบุญเราก็หายังบุญนี่
ให้เกียรติ
เอาครับมาแล้วครับทีมงานครับ เรือหนักเลยครับเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย <laughs> เปล่าเปล่าน้ำเข้าน้ำเข้า โอ้เหมือดเลยเว้ย เออปรับเตียงแล้วเนี่ย ไปเลยครับพี่พ่อครับ
อยู่สิบโลอยู่
โอ้ สุมผมก็ขายแล้วได้แม่ค้ามาเอาอยู่อยู่อันฟังเลย
โอ้เก่งเลยวะ
โอ้ธรรมดาเนาะลูกศิษย์เพิ่นยี่ศิษย์เนาะ
เออ
<laughs> เอาจงไทยเบิ่งเอาเอา แหแหของตุข่อยมันนั่นสั้นสั่น มันออกอยู่ซ้ำมัน สองเมตรนี่ละ
เนี่ยน้องเนาะ
โอ้ยแห่น้องเนาะ
<laughs>
เคยแห่เอ่อแม่น้ำด้วย
อืม แล้วว่าโอ้ขันขันมีแห ก็ยังมีสิทธิ์นี่ตีคู่กันไปเลยแล้วว่า <laughs> จะโลกจะรวยจะตีคู่ไปเลย
บ่ไปเอาปลาโดซอยกันเนาะหั่น
โอ้ปลาโดซ้ำเนี่ยไอ้
เข่าบ่
มันออก
ฮะ
มันออก
เจ้
โดนท้วน
ตกงี้เลยบ่
ว่าสิโดดเซฟคือมือประตูนี่เหรอ
เฮเฮแหมันขาดได้ยังไง
สี่โลนี่แหละ สี่โลหาโลนี่ที่แล้ว เหลี่ยมหยาบรวด โดนออกจากเงี้ย
เจ้
เห็นไพ่แล้วดิ ตัวไพ่เลย ปัดเลย
เอาครับขึ้นฟังแล้วครับคุณพ่อประสิทธิ์
โอ้ ได้เรา
ปีนะครับชมผลงานนะครับ เปิดส้มนะครับอีพ่อ
เออมาเลย
โอ้ ตกน้ำบ่นอนโทรศัพท์ มาอยู่ทางน้ำแข็งไปใส่วะเออน้ำแข็งไปใส่วะ เอาครับพ่ออยู่พ่อกินครับมื้อนี้
เห็นไหม
สุดยอดครับสุดยอด
อืม
นะครับผักบุ้งมา
เกี่ยวเรื่อง
โอ้ หลาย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 เฮ้า
เอาไงครับ
ไปครับมื้อนี้ บอกลาแฟนครับนะครับน้องบ้านครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
<laughs> กดงูหางกระดิ่งด้วยนะครับ ไอ้พ่อหันมาสวัสดีแฟนคลับหน่อยหน่อยเด้อ
รอกันดอกครับที่หา
แฟนครับคนติดตามเป็นล้านเหมือนผมเนี่ย
นั่นวะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามื้อนี้ครับสุดพ่อที่นี่นะครับสวัสดีครับผม